มาแล้ว โอ้โห ไม่คิดว่าจะมานะครับ Expo เร็วมาก เพิ่งเปิดตัวสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ ที่เมืองไทยเอามาโชว์แล้วนะครับ Kawasaki ZX สิบ อาร์ โอ้โห ไม่ใช่ R ธรรมดา มา R ถึง สอง ตัวนะครับ นั่นคือ ZX สิบ Double R นะครับ ราคาเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนึ่งล้านสองแสนแปดพัน บาท ดูด้านหน้านะครับ เพลง Star Wars ดังขึ้นมาเลยนะครับ ตื้อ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 ดื้อเลยนะครับ <laughs> โอ้โห แต่หน้านี่สงสังเกตว่าจะมีเรื่องตัว ram duct ram air จะใหญ่ชัดเจนอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้คือใหญ่เลย แล้วก็ด้านข้างถ้ามองดีๆนะครับ เราจะเห็นเหมือนเหมือนเป็นร่องลมนะครับ ก็เกือบจะเป็น winglet แล้วล่ะ ปกติค่ายอื่น winglet เขาจะได้ที่ไว้ที่เปลือกด้านข้างนะครับ แต่นี้จะเป็นเหมือนตัวดักลมเพื่อกด downforce อยู่ด้านหน้านี่นะครับ ในส่วนของเรื่อง ram air จะอยู่ตำแหน่งนี้ อ้าว มีตะแกรงนะครับ ล้วง ล้วงไม่ได้ลึก <laughs> ล้วงไม่ได้ลึกนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ ที่ทางคาวาเอามาโชว์จริง รายละเอียดไม่ทราบเลย รายละเอียดไม่ทราบเลยนะครับ แต่ดูจากเฟรมดูจากเครื่องเนี่ย พื้นฐานน่าจะใกล้เคียงของเดิมแต่ผมไม่แน่ใจว่าไส้ในอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไงอัปเดตข้อมูลกันอีกทีอีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี่ จอสีแล้วนะครับ โอ้โห แล้วสีแบบสีสัน สีสันเวอร์วังอลังการมากนะครับ จอสีแล้วเราได้เห็น Kawasaki ZX สิบ R Double R นะครับ ไม่ใช่ R เดี่ยวนะ Double R เป็นจอสีแล้วนะครับ โอ้โห คันจริง สีเขียวนี่ถ้าเรามอง ผมมีความรู้สึกว่าไม่รู้เพราะไฟไฟอัดลงมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเทียบกับ ZX สิบ อาร์ ตัวเก่าอะสีเหมือนจะเขียวเข้มกว่านี้ แต่นี้จะเหมือนเขียวอ่อน แต่อันนี้ไม่ได้เพราะว่าเป็นสีเหลือบหรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมผมว่าโอเคนะ ถือว่าสวยเลย สวยนะครับ สวยแปลกตาไปอีกแนวหนึ่งนะครับ อือหือ เรามาดูที่ชุดคาลิเปอร์นะครับ เอาว่าผมว่าคาวา ZX สิบ ตั้งแต่โฉมก่อนหน้านี้ที่ลากกันมานานนะครับ ใส่ของที่ค่อนข้างจัดเต็มไปแล้ว โช้คหน้าโชว่าที่มี sub tank นะครับ มาแล้วก็เหมือนตัวเก่า Brembo ตัวนี้ยังเป็น Brembo เอ็ม ห้าสิบ อยู่นะครับ ก็จะเหมือนในยุคเก่า ผมว่าคาวาก็ค่อนข้างจะใส่ของมาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ ในฝั่งขวานะครับ ท่อก็ออกออกข้างด้านข้างนะครับ ท่อนี้ก็จะเป็นอารมณ์ที่คล้ายๆกันในตัว ZX หก เลยอ่าใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกันเนี่ย อันนี้ของ ZX สิบ ตัวเก่านะครับ มาดูท่อนี้ก็จะรู้สึกว่าใหญ่ใหญ่เลย ท่อเหมือน Z อารมณ์เหมือน ZX หก นะครับ นี่แต่เดี๋ยวขออนุญาตดูเรือนไมล์ใกล้ๆอีกทีนึงพอดีคนนั่งเยอะ โอ้โห สีสัน สีชัดแบบชัดเจนเลยนะครับ อันนี้หน้าปัดแบบเปิดบอกเป็นแนวนี่ด้วย เป็นแนววิ่งใน track นะครับ มีการเรื่องจับเวลาต่อ lap นะครับ น่าจะพวกนี้ปกติ customize ได้หลายแบบอยู่แล้วนะครับ มิติถัง มีความรู้สึกว่า อันนี้อันนี้ตัวโฉมใหม่นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้โฉมก่อนหน้านี้ เล็งๆแล้วรู้สึกมีความน่าจะมองจากสายตานะครับ น่าจะเป็นถังใบเดิมคิดว่านะครับ เพราะว่าเฟรมเฟิร์มในพื้นฐานใกล้เคียงของเดิม ไฟท้าย ไฟท้ายก็ใกล้เคียงของเดิมเลย <laughs> เป็นไฟลมนี้นะ แต่สังเกตริ้วนะครับ เราจะเห็นช่องลม อารมณ์เหมือนด้านหน้านะครับ แต่อยู่ในเปลือกตูดท้ายก็สวยดีนะ มันเดินอารมณ์เหมือนเป็นเป็นปลูกเป็นเปลือก wide body ออกมา แต่จะเป็นให้ลมมันลอดเข้ามาได้นะครับ อาจจะเรื่องพลศาสตร์ลมกด downforce ได้อีก โอ้โห บอกตามตรงว่าเซอร์ไพรส์จริงๆว่าคาวาซากิเอามาโชว์ในงาน Expo นี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไม่นาน เพิ่งเปิดตัวมาไม่กี่วันก่อนนะครับ อาทิตย์ที่แล้ว วันนี้เมืองไทยเอามาโชว์ในงาน Motor Expo เรียบร้อยละ อยากบอก ผมอยากบอกว่าผมรอคิวถ่ายคันนี้มาชั่วโมงกว่านะครับ เพราะทุกคนนี่แบบ
เห็นตัว แซด เอ็กซ์สิบตัวนี้มาก็สตัน
รอ รอถ่ายกันแบบเยอะมาก
ตัวเดิมเยอะเลยอ่ะเนี่ยถ้าจอเทียบข้างๆดู
เยอะมากนะครับ
รูปทรง ดูดุกว่าเยอะ
แต่ไฟหน้านี่ Darth Vader มาเลยนะครับ ยางนี่ก็จะได้เป็น Pirelli สายฟ้ามาเลย แล้วก็ผมว่าพื้นฐานดูยังจากที่ดูอะเพราะว่า Kawasaki zx10r ตั้งแต่โฉมนี้นะครับขอโทษนะครับ พอดีกล้องเยอะ zx10r โฉมนี้ผมว่าเขาใส่ของเขานั่งจัดเต็มมาตั้งแต่เป็นยุคแรกๆเลยดีกว่า ไอ เอ็ม ยู อะไรหลายๆอย่างในโฉมเก่านะครับ รวมถึง caliper caliper Brembo เอ็ม ห้าสิบ แล้วก็พวกโช้ค Showa sub tank เนี่ย คือเอาว่าจัดเต็มมาตั้งแต่โฉมนี้แล้วละ โฉมนี้ก็เลย อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าเดี๋ยวอาจจะทำข้อมูลให้ชมอีกทีนึงว่าภายในเครื่องยนต์มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ แต่นี่แน่ได้จอสีแล้ว แล้วก็ดีไซน์เปิดที่เปลี่ยนไปอ่าดีนะที่ผมมีช่วงเวลาแวบเข้าไปแป๊บนึงตอนนี้ไม่ว่างแล้ว <laughs> นี่อันนี้อารมณ์ที่เนี่ยนี่ด้านซ้ายนี่ ด้านซ้ายนี่จะเป็นคุณติงโน้ตนะครับ อ่า นี่ ประมาณนี้นะครับแม่เพื่อนๆเห็นว่าไงลองเม้นบอกข้างใต้คอมเมนต์ได้นะครับนี่อยากบอกว่าคลิปนี้ผมรอคิวประมาณชั่วโมงหนึ่งได้กว่าจะถ่ายเพราะคนค่อนข้างจะฮือฮามากนะครับ เพราะว่าหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่คาดฝันว่าคาวาจะเอามาโชว์ได้เร็วขนาดนี้ ยังคิดว่าจะได้เห็นแต่โฉมนี้นะครับ นี่ แล้วก็ในบูธของคาวาก็จะมีเรื่องตัวจักรยานยนต์เอ้ยไม่ใช่จักรยานด้วยนะครับ จักรยานด้วย เดี๋ยวในงานนี่ผมไม่ค่อยกล้าเข้าไปข้างในมากนะพอดีเขาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันอยู่ แล้วภายในก็จะโชว์รถเกือบทุกรุ่น ทุกรุ่นเหมือนเดิมนะครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ตัวเก่า เอช ทู แล้วก็ แซด เอช ทู มีหมดนะครับ แซด เก้าร้อย อะไรมีหมด อันนี้ <laughs> มีการแย่งอะไรกันมาวันนี้เราประมาณนะครับกับตัวบูธของ Kawasaki นะครับแหมดีใจจริงๆที่ได้เห็น zx สิบ อาร์ เอ้ย Double R โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันนี้นะครับ ก็ใครอยากดูคันจริงลองมาชมที่บูธ Kawasaki ได้นะครับ โอเค เราไปดูบูธต่อไปกัน
สบายดี